ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็เหยียบเกม PB นะ ใครทำเสร็จแล้วมั่งเอ่ย ก็ข้อมูลบัตรก็ได้สลัมมัด นี้ ผมจะมาบอกของใหม่ อยู่เหมือนเอ็กช็อตเลย อ่ะ นี่ก่อน เคี้ยวอาวุธสองมือแห่งความตาย ตายจริงป่ะไม่รู้ อ่ะ กับปืน ลูกซองนะ damage ร้อย fire rate สิบเอ็ด วิ่งเร็วเจ็ดเก้า ก็เหมือนเหมือนกับลูกซองทั่วไป ก็กล่องยาไม่ต้องใช้หรอกมั้ง อ่ะ เรามาดูกัน มันดียังไง แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เคียวเท่าไหร่ ดูจากวิ่งมัน แปดสิบห้า อ่ะ ลองกับบอทมาเลย จะฉายาก็ขอเป็นลูกซองแล้วกัน ไอ้น้ำแดง ถ่ายคลิปอยู่ เนื่องจากด่านเขาออกไปแล้ว <laughs> เป็นด่านนี้แล้วกัน บอทเกิดไวเกินถ้าเป็นแคกดาว โอเค โอเค มาดูกัน ตัวปืนก็ดูสวยมากนะ อ่ะ กับอาวุธ ชิง ซึ่ง อ่ะ เราลองดู เดินนะ เดิน ไม่ค่อยเร็วเลย อีกขวา บางคนอาจไม่เคยชิน เอื้อ
Headshot.
อุ้ย มีเสียงด้วย อุ้ย โทษทีครับ แหลก อ้าว เข้ามาเฉย เรามาถ่ายคลิปอยู่ เรามาดูเคียวนะ เดี๋ยว บอกเขาก่อน พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม อ้าว อ่ะ จะเห็นเลยว่าช้ามาก จะเห็นว่าวิ่งอย่างเนี้ยช้ามาก วิ่งแค่แปดห้าเอง เหมือนเราถือปืนเนี่ย ถือปืนแล้ววิ่ง ไม่ต่างกันเลย อ่า ดูนะ โอเค คลิกขวาก็จะดูแปลกๆหน่อย มัน เดี๋ยวนะจึ๊กเฮ้ย มันโคกหรือไงวะ อ่า มันต้องให้ปักลงไป ถ้าคลิกซ้ายยังพอใช้ได้คือเวียง พอๆกับเราคลิกขวาของแฟงเบดไม่ใช่ เออ แฟงเบดเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะ เรามาดูกัน จะช้าหน่อยนะ ตัวเฮ้ยเฉยเฮ้ย อ่าเหวี่ยงเนี้ยยังพอดูได้ อ่า วุบ วุบ อ่า แต่คลิกขวา มันดูยาก เออ แล้วดูเมาส์กับมีดลงไม่ตรงกันด้วย เนี่ยเราคลิกขวา เกี่ยวมันจะลงสูงกว่า เราต้องกะ โอ้ยแหลก ยิงทำไมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มันดูคลิกขวาไม่ได้เลย โคตรยากมาก นี่ก็ยิงจังเลย เดี๋ยว สักตัว ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายด้วย เอือ เออ โอเค เอาใหม่ เออ มีด เป็นผลต่อการถือปืนกลด้วย ถือปืนอาวุธหลังนะไม่ใช่ปืนกล อ่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราถือนี้ กับอันนี้ วิ่งช้ามาก ดูดู วิ่งเหมือนเดินเลย พกก็เกี่ยวนะ อ่ะ เร็วขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูลูกซอง อ่ะ ทีนี้เราลองมาถือ มาถือโบไนท์ดู เพื่ออุ้ยสูง <laughs> คว่ำเลย อ่ะ ทีนี้เรามาลองถือโบไนท์เร็วไหม ช่างเถอะ ก็พอๆเนาะ แต่รู้สึกว่าเวลาถือมีดที่วิ่งเร็วกว่าแปดสิบ เร็วมากเลย อ่ะ ต่อมาเรามาดูลูกซองกัน ซอง คลิกซ้าย อ่ะ เอ้ย คลิกขวาดิ คลิกแล้ว คลิกขวาจะเป็นการใช้มีด มีดที่ปลายปืนอ่ะ เดี๋ยวจะโยนให้ดูนะ เห็นไหม อ่า เห็นนะ อ่า มีตรงนี้ อ่า จับแล้วก็โขก เหมือนเอาเสียงมันเหมือนเอาลูกซองควงโขมากกว่า <laughs> อ่า ต่อมาเรายิงนะ ไฟเรทแค่สิบเอ็ด ยิงปกติเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ ช้ามาก ยิงหมดแม็กเลย ดูจากลักษณะของเป้าก็ไม่ค่อยบานนะ ถ้าเกิดใช้เป้าจริง อ่า เรามาดูเป้าธรรมดากัน ก็ เอาตอนธรรมดานี่ดู พอบอกลูกซองแหละอ่ะ ต่อมาเราลองมาใช้ สำหรับถ้าคนยิงสับอ่ะผมจะยิงสับให้ดูนี่คือสามหนึ่งนะ อ่ะมันจะยิงอันนี้ แต่ว่าผมยิงไม่ค่อยเป็นจังหวะ อ่ะ พอได้นะ โอเค ต่อไปเราลองมาลองมาโค แหลกแหลกแหลก ผมไม่ได้ยิงแบบนี้นะ ผมแหลก โทษทีเดี๋ยวยิงอ่านไม่ต่อเนื่อง โอเค มาเรามาดูเรื่อง damage กับปืน ก็ เรามาลองดูระยะไกลก่อน ปุ้มก็ตายแล้วแหละอ่า ใกล้ๆมันก็เหมือนลูกซองแหละอ่าเราลองคลิกขวากัน ลองคลิกขวาหน่อยสิ อุ้ย อุ้ย ทำไมมันเกิดเสียงปืนเลยวะ มาไปตาย มา เรามีมีดอุ้ย เอื้ออู้ มีเสียงหัวเราะด้วย <laughs> เอาใหม่สิ ย่ออุ้ย แล้วแต่คนถนัดเลย กระสุนเยอะอะไรอะถั่วอย่ากิน อุ้ยอุ้ยไม่เข้าอืม เอาหนึ่ง อืม อืมอืมอืม กินถั่ว แอลมอนด์ ก็มาใช้ดูกัน ผมคิดว่ากล้องเล็งได้นะ อุ้ย อืมอืม น้ำสกู โอเค ก็เวลายิงโดนก็ เสียงดังอยู่ ไว้กลบเสียงได้ ข้อดีเลย เนี่ยจะดังมากตุ้ง ก็ทั้งมีดทั้งปืน ฆ่าและเสียงมีเสียงหัวเราะเหมือนกันนะ สักนิดสักนิด นะ ชุบวุ้ยไม่ตาย มันก็ปลิวน้อย กว่าสองควงนะ นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อาจจะเห็นว่าแหลกมาก ไม่เคียว ไว้ใช้กับพวกปืนกลเบาดีกว่านะ เนี่ยส่วนลูกซองก็ใช้แบบนี้เอา เพราะว่ามันวิ่งช้า อืมไม่ตาย damage เก้าสิบจริงไหมเนี่ยอ๋อบอท easy สามนี่หว่า เนี่ยเห็นว่าช้ามา วิ่งตามเพื่อนเขาไม่ได้ อืม อืมถ้ายากใกล้ถือว่าแม่นมากเลย ปุ้ง โอ้ย ช่าง อ่ะ เรามาดูมีดกับ ปืนลูกซอง จะเห็นว่าวิ่งตามกันเลยอ่ะวิ่งเร็วมาก ฟังเสียงก้าวน่าจะรู้นะระหว่างนั้นตึก ตึก ตึกกับวิ่งตึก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 เลย อืมอืม reload ไว้เหมือนกัน อ่ะ reload เหมือนกับแป๊ดอะ แป๊ดสิบห้า จึ๊บกิดิ้งอ่าเสร็จแล้ว อ่ะ อุ้ยบินเลย อืมไม่ตาย ชุบชุบชุบมา ก็ขอ จบ นำเสนอปืนกับ Zombie Slayer กับ Death เคียวแล้วกัน <laughs> ดูไม่ถูก ไว้แค่นี้ไปแล้วครับ แบะ โย อยู่ไหนวะ อุ้ย <laughs>
Red team win.